พี่น้องอะไรยังบวลีมกวลีใจมามือที่สามเสียงเสียงหนเลยมานำหน,น้องยิงสามกนเสียงตึกกะไหลน่อยนึยน่งวันอาจารย์ไม่ไหลหน่อยนึงนะอายุกว่าสาวอันนักเรียนกว่านะอายุเสียงตึกไหนหนะอายตึกเยี่ยมเยี่มยี่มสองนิว้วเออยางไปโสเฮ็ดเสียงตึกพี่น,อน้อย พี่น้อยเลยว่าไม่ก่อป้าไม่ก่ออันนี้เราอันทางป้าเฮทัยเราก็จุดมันอน่อนแน่ส่วนหลายอ่อนหนึ่งอันขอบเขตป้าไม่ก่ออันนี้เราดูเสาร์อ่อนจะบรรยากาศแน่รักแ,แต่คักว่าพี่น้อยเล่ไปตั้งแต่เห็นแต่ปองพูดถเถอะจันติกบรรยากาศแนย่ยินสุดสจึนแจมใส่ฟาล่วมวอยๆอยู่พี่น้อยเลยเถือ่อะละไม้เลยไม่เก็บละไม่ยังบอดีใจมากแกทีสามี่เลยจำตั้งไหน จ่ตึกไม่เห็นเป็นยุ้มเป็นยุ้มที่นี่แน่เสียงจ่าตึกพี่น้อยพี่น้องไอ้สวนหลายมันมันอ้อน้ำกันมีหนึ่งตรงมีสองมีสมนี่เตอมเสียงเห็นอันหนึ่งตมันเห็นสองอันสามันอยู่น้ำกันเนาะนีจ่าตึกเห็นที่นี่น่พี่น้องเนี่ยยังดีจันทร์สะพฟูนหรอเด็พี่น้องจันทร์ตึกเสียงมุกเสียงจ่ตึกแต่เป็นย้งหนึงยุ้มหนึ่งพี่น้องไอ้ไห ย่างไปย่งไปหึ่งหึงหินซำส้อันหึงหึ่งหอันความดีใจเมื่อแม่นคลิปเกาเนอรได้เบื้องเสือกควงกระหูมือละหาเสือนึงแต่ว่าเสือนอกก็มว่านม่นเกาเสียงตึกสวยสวยสวยได้ปะคือสาวคนอายเนาะ ไม่ไย้จำเต็ะ <ś c oughs> น้ำมอ่กลุ่มอยู่แล้กกันหาห้องแมทไม่เห็นหรอกมีของน้องยิ่ง <ś c oughs> พี่น้องไม่ได้ยางมาตามกันตัง้งยังมาจอบขวดเฮ็ดหวีไหมเลยอันนี้ก็หลงังลีจันฟ่าฟูนับว่าน้อยเฮ็ดทางก็ะอ,อ,อ,อ้อเลยไอเก็บเอาเม็ดหรอพี่น้อยอโซจังกินร์เฮ็ดถังเอาเม็ดห่อดูน้องยิ่งกับนั่งเก็บ Rồi Bài nè cái gì Hết phải hết mắt tè té để bây giờ cho nhằm phải đâu phụ nhìn nè เมนไปเห็นก้านาะพวกเบิ้งดีแต่ๆนี่ยไปเห็นแต่ๆต่แล้วพี่น้องได้เลยมันอยู่หนังกวังดินพอเห็นขาวๆเป็นร้อนๆเลยอันที่นี่เราแห้งเจ็บนะ่ะอ้อนหวานนิดเด็กคลาดคลื่นเลยจันแต่จันเฟืองพี่น้งนองเอ้ย สวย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 สองนิ้วสู้ๆขื่นปูพี่น้อยนี่ขื่นปูในยางสมจากตื่อเนาะไปสองสามเงี้ยหุ่นกว๋วยรุดลงเนาะเสียงตึกน,นั่นเป็นไฮโลกเก่าปีกาไก่ต้องเสียงหนักพีน่น้อยอันนี้มันเสาเฮดมาร์เนี่ยเทียงไฮก็อสะอ่อนตึก เสียงตึกน้งบ่อยขึ้นมาเกือบปอบปู้เป็นกันนะพี่น้องไงพี่น้องไอเด็กใครมันน้องยิ่งเก็บพักเหลือนี่จำตึกก่อเหลือกันนะี่สะออนตึกเปนตัวหางก็เอาไม่หรอกนะเป็นกินนะเสียงตึกพี่น้องยน้องยิ่งเก็บผัก <c oughs> น้ำหอดสอดจะหรอเจอ,อ่อนไปยูนะ่น่ะพี่น้องไอเด็กไม่จบท้องใจอันนี้ก็เป็นนักเลียนเก่าหรอมันมาเอาลววแต่อายมัน Halo, sa sa sa. Keng keng keng. <laughs> halo, halo. Ini sih kara, kara. Khang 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 su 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 kịp khang Alo Xong khang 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 bạn khang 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 nè, khang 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 สวยสวเ้งเอางคักแล้วน้ะจะโค้งน้นงสวงามเดี <laughs> ๋พี่น้องาตึกกันเองมาขึ้นในี่นะ่ดีใจตึกพี่น้องเี๋ยวนองมัมจุดจขึ้นี่นี่คักตึกกัตึกเดี๋ยวพี่น,ใน,ใน้งนองมึงว่านกัมาแล้ว ไม่เห็นมาเนี่ยเด็กฝ่าเฮ็ดมันมือฝ่ามือมันแต่แต่เนาะไอ้โอ้กับว่าซอแต่โซว่าแล้วนะจับมาว่าซห้อยเก่าเป็นอยงมีมามเสียงตึกจันตึกพุดเอากึากกว้างมันนี่ยังอ้อนคือกันมาล่างเอา chăn tịch Pì ơi Anh à này pin nông Bướng hiền chứ à Mắn ôn chú lẳng vàng mai này Bố vững tự tệ mình Mình vàng mai đó Để Chăn mất chăn à, à. Sông thuồng ừ. พี่น้องไอ้เดียย่างไปย่างมากกว่าแม่จอบังสาวบ้านสาวันมาเอาลัวเอาลิ้นไงตาลัวตัาลิ้นเอแต่เอบันลัวแน่กอลีลัวคักตะละสาวกอลีใจตึกเลยลัวเลยพื้นแน่เสียงตเตล่อเอาแต่เอาวาสาวลัวลิ้นแน่แข็งกันเนาะเอแต่เราปุ๊บ่้อเนาะพี่น้องไอ้เดียะสาวลัวเอาแต่เอาไวาพี่เนี่ย ตึกๆบรรยากาศเนี่ยอันนี้ว่าฟ um ้าก่โอยู่น่ะบ้านอันองค์เฮานันยุบเป็นเนาะสังเกตสีหวานน no ั่นน่ะจุดพึ่นยังมากยังมากกว่ังเห็นไหมเนี่ยพี่น้อยนี่จั่นตึกๆตีโมกตีจ่าเตะๆหรอพี่น้อยเห็นอันใดเนี่ยอันนี้อันจุดจูนก็เอาลอยๆเนี่ยเห็นอันใดเอาเม็ดบ้าๆหน้อยอย่างซอยยาเสียงตึกเบิกง ผมนี่วันก่อนแห่ลายใ่ป่เะเนอะการไห่ลายมัเนาะคนงามแบบว่าหามาันเนาะเบิง้งของฝืนนั่นวันนี้นะ่ะ <c oughs> คงน้องกกนหลายๆายนี่ครับพอก,กินเนาะอะไรก็นเฮ้ยเฮ้มต้องอายเอามาส่งทงเนาะคุ่นนี้เนาะุนี่ก็หักหลายๆ พี่น้องไ้ดข้าได้กอบกำลัง,งเงียงมาเฮือนเสียงตึกเอาเบิ้งข้านี้หมะเบิ้งเบิ้งพี่น้องไ้ดข้าได้กอบจำวันกันนี้มาเฮือนแล้วรายก,กางุนยกเบิ้งน้องนั่นี่ตาาไหลลายส,สองพันเบิ้งสอนหัน จอยเรื่องไเลยลว่านอมิดจะดีทำเบิ้งกูไปเบิง้งเสียงตึกนายย่าทำอะไรอะ่ะอันภาษาละสูงข้างในอื่นมันยังได้สิลูมันมีสีเหลืองข้านใอันนี้มันสุลูอยูเนอยูนเนะ มันมีสีเหลืองครับแลว้วก็สีอันนี้้มันมีจานหนึ่งอัน,อ,นอันอันนั้นแห้งแซ่บแน่นอนดูซิอร่อยไหมนอือหือน่าน่ากินจังเนาะคนเก็บก็สวย Kìa em phải mà nè nè Sướng pin ấy Nè, không nghe này có pươn nào bọn mới dù nè, hồ phạc nè ấy để mắt xe bà Sướng sướng nè Nè, ta ไอ้นึ่งไน้องคักตึกถาตั้มีปลาเหลือแล้วไอโอสูงขึ้นนี่เยาะเยาะเอาถาตาั้มีปลาเหลือแล้วล่ะมือมือกับลำมะลำไหนลำก็โลยุท๊อปไปเลยแต่ลำเขาจำแค่มะตุ้มใสาตาให้ไป,ปน้องเนาะมันมีสีเหลืองไอ้เรากับสีแดงไอ้ส่วงนี้ได้กินเนาะ พี่น้องให้ได้คักตึกเลยจำตึกแต่ละหมายโอนจำแค่มาตุมใส่ปตาแต่ว,ว่าความดาวนี่อื่นมากน้ออหลยพี่น้อง ta lên ông tông yêu mhm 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 rất mhm mhm ไม่เจ้บเจ็บจันอ่ะพี่น้อยเนียหลังจากมาหอาถอดพักมาเเทาหอดยาวเราวมาล่างซาซาตะกแกงเลยแกงสาฟักเนาฟักหนามันนี่ปันตาเจ็บตึกไอ้หอมตึงๆเสียงตึกเสียงกินแต่รับพี่น้อยไงกินแรงมาเนื้อกินแรงนะหมโอ้น่ะกินแกงเฮ็ดเท่าเฮ็ดฐานเฮ็ดเท่าเนาะมันอ้ออยู่หนังไม้กอี่หรือว่าเฮ็ดกอขนาดเนาะนี่ตาเจ็บตึกพี่น้อย อันนี้ก็ฟังหนามันเนาะแยกออกเสียงตึกเจ็บแต่จะว่าเฮาหันมายื้อนะพี่น้องเนาะที่เบิ่งจบหน่ะติดตามตอนต่อไปเนาะ